มหาศาล เปิดค่าเหนื่อยฐิติพันธ์ มีไม่กี่ทีมไทยลีกจ่ายได้ ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ กองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่ กำลังเจอความท้าทายครั้งใหม่ หลังปวิณ ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ด ประกาศไม่สามารถที่จะต่อสัญญากับเจ้าตัวได้ และจะต้องแยกทางกันในไม่ช้า ซึ่งฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ นอกจากจะเป็นนักเตะไทยที่มีค่าตัวเป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยแล้ว เขายังรับค่าเหนื่อยสูง ชนิดที่ว่ามีไม่กี่ทีมในไทยลีกที่จะจ่ายค่าเหนื่อยในระดับนี้ได้ ปัจจุบันฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ รับค่าเหนื่อยกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด อยู่ที่ราว 5.5 แสนบาทต่อเดือน สามารถแบ่งเป็นรายละเอียดได้ดังนี้ 6.6 ล้านบาทต่อปี 5.5 แสนบาทต่อเดือน 18,333 บาทต่อวัน 764 บาทต่อชั่วโมง 12.7 บาทต่อวินาที จากค่าเหนื่อยดังกล่าว ในเมื่อมีไม่กี่ทีมในไทยลีกที่สามารถจ่ายได้ แล้วทีมไหนกันที่จะได้ตัวเจ้านิวฐิติพันธ์ไปคุมแดนกลาง ต้องลุ้นติดตามกัน